เคล็ดลับอีกเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยกคลัตช์ลงมาแล้ว แล้วมีการเปลี่ยนฝาครอบปลายเกียร์สี่ซึ่งบางคนก็อาจจะใช้ฝาครอบปลายเกียร์สี่ที่เป็นของแท้ถอด อ่าหนึ่งจุดที่เราจะบอกก็คือหมายว่าถ้าเกิดเราลืมเปลี่ยนเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดการรั่วซึมของน้ำมันได้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะ จับจากของเก่าดูแล้วว่าเฮ้ยมันยังนิ่มอยู่แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะไอ้ที่ผมบอกมันคืออะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ดูเลยนี่ นี่คือฝาครอบปลายเกียร์สี่ นะครับ ของทุกๆรุ่น อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น ดี แม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตรงฝาครอบปลายเกียร์สี่เนี่ย ตรงนี้มันจะมีซีลอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เป็นของแท้ถอดเนี่ย บางทีด้วยอายุการใช้งานของซีลเนี่ย มันอาจจะใช้มาแล้วนะครับ มันก็เกิดบางอันนะครับ มันก็ยังนิ่มๆอยู่ แต่บางอันมันก็อาจจะ แข็งๆนิดๆ ซึ่งถ้าเกิดมันแข็งเนี่ย บางทีมันก็อาจจะทำให้ น้ำมันรั่วออกมาตรงปลายเกียร์เนาะ ตรงนี้จะมีปลายเกียร์โผล่ขึ้นมา พอน้ำมันมารั่วออกตรงปลายเกียร์นะครับ มันก็หยดมาที่แผ่นคลัตช์นะครับ ทำให้แผ่นคลัตช์ลื่นได้ เพราะฉะนั้นนะฮะ ยกคลัตช์ทุกครั้งหรือมีการเปิดฝาครอบปลายเกียร์สี่มาเนี่ย อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนซีลตรงนี้ด้วย นะนะครับ เพื่ออจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องน้ำมันจะรั่วซึมจากตรงนี้ นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยกคลัตช์กันเองแล้วอาจจะยังไม่ รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันจะมีซีลอยู่นะ บางคนก็อาจจะลืม หรือบางคนอาจจะ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มาฝากบอกเพื่อนๆไว้นะฮะ ก็เท่านี้ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากบอกเพื่อนๆถ้าเกิดใครถอดมาแล้วก็ ให้เปลี่ยนนะครับ จะได้จบปัญหาเรื่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับผมใครเห็นว่าดูคลิป ผมแล้วมีสาระความรู้ก็ฝากกดติดตามให้นิดนึงนะครับ จะได้ทำคลิปการเลือกดูการเลือกซื้ออะไรได้อย่างถูกวิธี และถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ